ยูริกสูงเกิดจากอะไรได้บ้างคำถามยอดฮิตนะคะ วันนี้ Morly จะมาแนะนำให้ฟังนะคะ ยูริกสูงนะคะ เกิดได้หลายสาเหตุ แต่หนึ่งในนั้นที่คนเข้าใจผิดก็คือการกินเป็ดและไก่ จริงๆ การกินเป็ดและไก่เนี่ยเอาไว้ข้อท้ายๆเลยค่ะ เพราะว่ามีโอกาสที่เรากินเป็ดและไก่เนี่ยจะทำให้ยูริกสูงเนี่ยน้อยค่ะ มีนะคะแต่น้อย ทีนี้เรามาฟังกันนะคะว่าอะไรที่ทำให้ยูริกสูงเป็นอันดับต้นๆ ข้อที่ 1 คือการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใครที่โดนข้อนี้นะคะ นั่นแปลว่าข้อนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้ยูริกสูงเลยค่ะ ข้อที่2นะคะการดื่มน้ำอัดลมนั่นเอง โดยเฉพาะแบบ zero หลายๆคนเนี่ยบอกว่าไม่อยากอ้วนก็เลยดื่ม soft drink หรือว่าเครื่องดื่มน้ำอัดลมแบบ 0% แต่ให้พลิกไปที่หลังขวดนะคะ ว่าเขาใส่สารตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลที่เรียกว่าฟรุกโตสหรือเปล่า ถ้าใส่ฟรุกโตสแน่นอนค่ะฟรุกโตสทำให้ยูริกสูงนะคะ ข้อที่3นะคะน้ำดื่มผลไม้ เพราะอะไร เพราะว่าเครื่องดื่มผลไม้เนี่ยก็มีฟรุกโตสเช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่4นะคะคือการรับประทานผลไม้ที่มีรสหวานนะคะ บางคนเนี่ยทานเป็นกิโลเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแตงโมหรือว่าส้ม ตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำให้ยูริกสูงได้เช่นเดียวกันค่ะ